สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ ยู ซี แอล Live นะครับผม วันนี้มาในสไตล์เก่งหลังเกมครับผม มันก็มันก็ไม่ได้เก่งหลังเกมมาทุกๆเกมหรอกครับ เก่งหลังเกมแค่สี่เกมเองว่าตอนนี้เราได้ทีมที่เข้ารอบไปแล้วทั้งหมดสี่ทีมด้วยกันจากการเพลย์ออฟ รอบ สิบหก ทีมจากอันดับ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ ของตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแรกที่พบกันนะครับ ทั้งหมด สามสิบหก ทีมนะ เก้าถึงยี่สิบสี่ มาเจอกันตอนนี้ได้ สี่ ทีมที่เข้ารอบนะครับ ไปรอรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว ทั้ง สี่ ทีมด้วยกันก็มีคลับบรูช บาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ เบนฟิก้า แล้วก็เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับ โดยแอตแลนตาแพ้คลับบรูชไป หนึ่งสาม บาเยิร์นมิวนิกทำได้เพียงแค่เสมอกับกลาสโกว์เซลติกไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับตรงนี้หมายถึงว่าม้าลายเขียวขาวนี่กลาสโกว์เซลติกนี่กินแฮนดิแคปได้ทั้งสองนัดเลยนะครับ นัดแรกแพ้บาเยิร์นแค่ หนึ่งสอง ก็แพ้ไม่ขาด เกมนี้ไปเยือนเป็นรองอยู่สองลูกกว่าๆได้สามารถไปยันไปเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ทั้งที่นำก่อนด้วยนะ จริงๆน่าจะบุกชนะด้วย แต่แค่เสมอแค่นี้ก็แฮนดิแคปก็เฮแล้ว คือไม่ง่ายว่าเรื่องของแฮนดิแคปเซลติกเฮทั้งสองนัด แต่สุดท้ายแล้วเป็นไบเยิร์นมิวนิกที่เข้ารอบ นะครับ แล้วก็เบนฟิก้าเสมอกับโมนาโกไป สามสาม นะครับ แล้วก็เอซีมิลานทำได้เพียงแค่เสมอกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้คลับบรูชบาเยิร์นเบนฟิก้าแล้วก็เฟเยนูร์ดเข้ารอบตามสเต็ปนะครับ ทีนี้มาดูอ่าโปรแกรมที่เหลือนะครับ อีก สี่ คู่นะครับ ที่ยังไม่เตะนะครับ เราจะได้รู้ว่าสักทีนะว่าใครจะเข้ารอบนะครับ ก็มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนเตะเร็วหน่อยครับ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาไทย นะครับ ก็คือเหลือประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆก็เตะแล้วนะครับ แล้วก็ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนกับยูเวนตุสนะครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแบรสนะครับ ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสเจอกันเองนะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่เบื่อไม่เมากันนะครับ พี่แจ้กับพี่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยครับ เจอกันเป็นนัดที่สอง เดี๋ยวดูซิว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้ารอบนะครับ ดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งเกมแรกนี่ดอร์ทมุนด์นี่บุกถล่มสปอร์ติ้ง สามศูนย์ นะครับ ทำให้เกมนี้เล่นสบาย ขอเพียงแค่แพ้ไม่ถึง สาม ประตูก็เข้ารอบแล้วนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง หรือเสมอก็ได้หรือชนะกี่ลูกก็ได้นะครับ เข้ารอบแน่ๆนะครับ ดอร์ทมุนด์โอกาสสูงมากครับ ดูแล้วน่าจะเป็นทางเสือเหลือง ที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าสปอร์ติ้งใช่ไหมเพราะตอนนั้นดอร์ทมุนด์กำลังย่ำแย่ แต่นัดแรกเล่นดีเกินคาดบุกถล่มสปอร์ติ้งขาดเลยทำให้เกมนี้เล่นสบายครับ ดูแล้วดอร์ทมุนด์น่าจะเข้ารอบ ถ้าไม่ตกม้าตายไปเอง <laughs> ก็คงไม่น่าถึงขั้นตกรอบเพราะว่าเกมแรกบุกถล่มเขา สามศูนย์ นะครับ ส่วน พี เอส วี กับยูเว่นะครับ ก็ยูเว่นัดแรกชนะแค่ สองหนึ่ง บอกได้เลยว่าไม่ง่ายเกมนี้ พี เอส วี เล่นในฟิลิปสเตเดียมนี่มีสิทธิ์เอาคืน นะครับ ยังใช้ชื่อฟิลิปสเตเดียมเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเดิมครับฟิลิปสตาดิโอนก็คือฟิลิปสเตเดียมเหมือนเดิมครับ ยังใช้ชื่อเดิมเลย หลายสนามที่เปลี่ยนชื่อไปหลายต่อหลายชื่อแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อไปแล้วจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสามอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ แต่ว่า พี เอส วี นี่ยังคงใช้ชื่อฟิลิปสเตเดียมเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่โหเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วก็ฟิลิปสเตเดียม นะครับ โอเคเจอกับยูเว่ ผมว่าสุดท้ายแล้วยูเว่จะเก๋าเกมกว่าแล้วเอาชนะ พี เอส วี อาจจะไม่ใช่ในเกมนี้ก็ได้แต่เผยว่าผลรวมทั้งหมดอ่ะจะเพียงพอที่จะทำให้พวกเขา ผ่าน พี เอส วี ได้นะครับแล้วไปเจอไปคู่ไปพบกับคู่ต่อสู้ทีมถัดไปในรอบสิบหกทีมสุดท้ายได้เลย นะครับส่วนเปเชกับแบดเกมแรกเปเชนี่บุกถล่มแบด สามศูนย์ ใช่ไหม เขาเรียกว่าไส้แตกเลยตั้งแต่เกมแรก ใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ผมเนื้อผมจำสกอร์ผิดอันเนี้ยถูกแล้วถูกแล้ว สามศูนย์นะครับเกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับชนะแบดเข้ารอบแน่นอน นะครับ ด้วย ฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าแล้วก็รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีจนแล้วคงไม่น่ามีปัญหากับการผ่านแบดไปได้ ส่วนเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ก็สูสีไม่แพ้ พี เอส วี กับยูเว่ นะครับฟันธงยากมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นี่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายใครจะเข้ารอบนะแต่เรอัลมาดริดยังเหลื่อมเหนือกว่านิดๆเพราะว่าเกมแรกนี่บุกไปเถือนะครับผมเอาชนะแมนซิตี้ได้ สามสอง นะครับ บุกชนะแบบหัวใจจะวาย นะครับเดี๋ยวรอดูเอาแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วอีกสี่ทีมที่เหลือจะเป็นใครเข้ารอบครับหากประการเซียนไปหลายด้าวเลยครับอย่างเช่นขับบูชอย่างเงี้ยครับ ใครจะไปเชื่อว่าจะชนะอตาลันต้าได้ทั้งเหย้าทั้งเยือน นะครับแต่หนักกว่านั้นอาเดโมล่าลุกแมนยิงจุดโทษไม่เข้าด้วย เสียรังวัดเข้าให้ นะครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกก็เกมนี้ก็หนืดๆครับเสมอเซลติกอาศัยเกมแรกชนะไปแล้วเลยทำให้สกอร์รวมชนะไป สามสอง เข้ารอบ เบนฟิก้าก็โหยิงกันสลุดเลยนะครับสกอร์สูงทั้งสองนัด ส่วนมิลานก็ไม่น่าเชื่อว่าตกรอบนะครับโอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูคู่ต่อสู้ในรอบถัดไปนะครับว่าถ้าผ่านไปแล้วจะเจอใครได้บ้างนะครับ มันจะมีสายบนกับสายล่างใช่ไหมนี่สายบน นะครับแบ็กกับเปเชใครเข้ารอบไปเจอระหว่างลิเวอร์พูลกับบาร์ซ่า สนุกแล้วครับรอบหน้าซึ่งดูแล้วถ้ามาทรงนี้ไม่น่ามีปัญหาน่าจะเป็นทีมจากเมืองหลวงครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเข้ารอบ ถ้าไม่ตกม้าตายเล่นในบ้านแพ้แบดหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์สองห้าหนึ่งห้าอะไรศูนย์ห้าอะไรเงี้ยคงไม่ถ้าไม่โดนถล่มซะเองนะ จะผ่านเข้ารอบไปเจอแน่นอนนะครับไม่ลิเวอร์พูลก็บาร์ซ่า นะครับ ขับบุตกับอตาลันต้าขับบุตเข้ารอบไปแล้วนะครับเจอระหว่างลิวกับแอสตันวิลล่า พอสู้ได้พอสู้ได้ แมนซิตี้หรือมาดริดผ่านไปได้ไม่แอตเลติโกมาดริดก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถ้าลิเวอร์พูลเข้าเจอแอตมาดริดสนุกแน่ นะครับถ้าถ้าเข้าแล้วไปเจอกันนะสนุกแน่ ยูเว่กับ พี เอส วี นะครับผมผ่านไปได้ไม่อาร์เซนอลก็อินเตอร์ถ้ายูเว่ผ่านได้เจออินเตอร์สนุกแน่ครับ <laughs> ดาร์บี้ดิตาเลียเลย นะครับ โอ้โหนี่มาดูสายล่างมั่ง นะครับมีเฟนูกับมิลานเฟนูผ่านมิลานมาได้แล้วนะครับไม่เจออินเตอร์ก็อาร์เซนอลก็คือไขว้กับเมื่อตะกี้นี้ ถ้าเฟนูเจออินเตอร์ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เฟนูเจออาร์เซนอลโอ้โหคือพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบมันดูใหม่ๆทั้งคู่เลยใช่ไหม ถูกไหมไม่ค่อยคุ้น ถ้าเฟนูเจอลิเวอร์พูลเออสนุกเพราะว่าอันเดอร์สล็อตเจอทีมเก่าใช่ครับ เซลติกบาเยิร์นบาเยิร์นผ่านมาได้แล้วเจอเลเวอร์หรือแอตมาดริดโหถ้าเจอเลเวอร์นี่สนุกเลยนะเป็นเป็นแบบเหมือนกับ ทีมจากเยอรมันซัดกันเองนะครับโอ้โหถ้าเจอแอตมาดริดนี่ก็มัน เกมรับหรือเกมรุกใครจะแน่กว่ากันโอ้โหมันแน่ๆสปอร์ติ้งดอร์ทมุนด์ถ้าดอร์ทมุนด์เข้าซึ่งเป็นไปได้สูงมากนะ ไม่วิลล่าก็ลิว นะครับ โมนาโกกับเบนฟิก้า นะครับ โมนาโก เอ่อเบนฟิก้าผ่านมาโมนาโกมาได้แล้วนะครับไม่เจอบาร์ซ่าก็ลิเวอร์พูล สนุกแน่นอนนะครับเป็นสายคือมันแบ่งกันแล้วครับว่าสายบนกับสายล่างมีใครบ้าง และถ้าผ่านไม่ได้ก็ไปรอถึงนัดไปลากมาถึงนัดชิงชนะเลิศเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับค่ำคืนนี้อีกสี่ทีมนะครับว่าทีมไหนที่จะผ่านเข้ารอบบ้างอาจจะมีการ จับสลาก นะครับเดี๋ยวได้รู้กันแน่ว่าสุดท้ายแล้วใคร จะได้เจอใครหรือต้องมา ดูแฮนดิแคปหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งใน ครั้งถัดไปนะครับสำหรับรายการ ยู ซี แอล Live สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ